สลับคู่ซื้อของเซอร์ไพรส์คนรักค่ะ
แต่โน้ตเป็นคนแต่งตัวแบบเก๋นะ
อันนี้ดูเป็นโน้ตเขาจะต้องชอบแน่ๆ
คิดไม่ออกถ้าวันนี้เนะช่วยเราจะเป็นอะไรที่เป็นบุญมาก
เราว่าอันเนี้ยเหมาะกับเน
ไฟสีเขียว
น่ารัก
เชี่ย
เนชอบแน่นอน
แน่นอน
แกล้งโทรหาไปว่าเจอของขวัญที่เนะน่าจะชอบ ของเราเราจะใส่คู่กับเธอ
ตัวเองอยากได้ด้วยนี่เอง
นี่กินมาอะไรนะ
คอพี่ปาย
ไอ้เหี้ย My one and only ไปดีปะ
ก็เออก็เท่ดีนะ
เออก็หลอกนะ
แต่บีใส่แล้วบีหล่อ
ไหนใส่ให้ดูหน่อยใส่แล้วหล่อเป็นไง
อ๋อ
ไปเนะเอะอะ ไปเดทค่ะ เธอคิดว่าวันนี้เธอจะได้เดทกับเราหรือเปล่า
ถามยังไม่ชัวร์
ใช่ เธอจะได้เดทกับปายแทนค่ะ <laughs> วันนี้เราจะสลับคู่อลหม่าน หาซื้อของขวัญวันวาเลนไทน์ให้กันละกันค่ะ โรแมนติกมากเลยอะ
เบ๋เดี๋ยววันเนี้ยบีจะกลายเป็นยูทูบเบอร์กับเขานะ แต่บีไม่ได้อยู่กับเขานะแต่บีไปอยู่กับเนะนะให้บีซื้อของขวัญให้เขาโอเคโอเคเดี๋ยวไปเจอเนะ
บ้าง โอเคครับ
เจอกันแล้วเปิดรายการแบบ double date ไปเนะเอะอะสลับคู่ซื้อของเซอร์ไพรส์คนรักค่ะ
ในวันวาเลนไทน์นะคะ เอาไอเดียนี้ไปเล่นกับแฟนๆได้ แต่กติกาของวันนี้นะคะคือเนะจะไปกับนิกและปายจะไปกับนทนะคะ เพื่อสลับกันซื้อของให้แฟน ไปกันเถอะ
ไปแยก
ลุย
ที่รักเราจะคิดถึงเธอนะ ที่รักเราจะคิดถึงเธอเหมือนกันนะ เธออยู่กับเราก็สนุกมานี่มา เธออยู่กับเราก็สนุกมานี่มา
เชื่อไหมไม่เคยเตรียมของให้พี่ปายเลยจนกระทั่งประมาณวันที่7 กุมภาพันธ์
เชื่อไหม
ประมาณใช้เวลา7 วัน
เชื่อไหม ว่าเป็นคนเหมือนกันเลย
คิดไม่ออกด้วยว่าจะต้องซื้ออะไร
เออ เหมือนกันแล้วพอรู้ตัวอีกทีเฮียจะถึงแล้วจะถึงแล้วต้องมีแล้วของเนเว้ยไปตลาดดอกไม้
แบบ แล้วตัวทีก็คือต้องมีว่ะต้องมีเราต้องมี
เนไปเจออีลูกโป่งที่เขาขายแบบโป่งสาวอันเหมามาทั้งอันอะไม่ถึงพันอะ
จริงๆมันอยู่ที่ไม่ต้องแบบว่าแพงมากนะ
ใช่ just say yes วู้ฮู้เฮ้ยเขามีขับ21ที่นี่ว่ะ ลองดูเล่นๆว่าซื้ออะไรให้โนตในปีนี้ปะคือจริงๆโนตมันไม่ได้ชอบของแพง
ได้ แต่โน้ตเป็นคนแต่งตัวแบบเก๋นะต้องเป็นแบบ mix and ไม่ match
ใช่
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เฮ้ยอันนี้ดูเป็นน็อตบ้าเธอ
เออเนี่ยสิเริ่มเป็นโน้ตละ
น่ารักอะ
โน้ตใส่ไหมสีแบบเนี้ย
ใส่แต่มันอาจจะแบบไม่ขนาดนี้อะ เฮ้ย อันนี้ดูเป็นน็อตเขาจะต้องชอบแน่ๆ หมวกเหรอ พี่ค่ะไอ้อันนี้คือยังไง
เป๋า
อ้าวเป็นกระเป๋าเหรอ เธอเราเจออันนี้เหมาะกับโนตปะให้ทายว่าคืออะไร
ไม่คือหมวกเหรอ
กระเป๋าแต่ใส่เป็นหมวกด้วยก็ได้ เฮ้ย นิกแกใส่เข้าเหมือนกันนะเว้ย
ได้ป่ะ เฮ้ยได้อยู่
นิกมึงน่ารักเลย เธอมันมีที่ปิดนะคะยี่ห้อเนี้ยไอ้ชอบมาก
เท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะ
16,000
ไม่ต้องไป
ก็ได้หรอมั้งนานๆ
แต่ถ้าคิดว่านนชอบก็โอเค
อันนี้เว้ยคือแบรนด์ที่เราเห็นไอ้นดมันแอบแบบดูบ่อยๆอ่ะเห็นปะมันแปลกอ่ะเราว่ามันน่าจะชอบพี่นิกแต่ว่าไหนๆแล้วจะซื้อให้ตัวเองดีปะ
ก็ดีนะ
น่ารักก็
น่ารักโอเค
ไปค่ะไปจ่าย
จะได้จ่ายทีเดียวคือเราอะคิดไม่ออกถ้าวันนี้เนะช่วยเราจะเป็นอะไรที่เป็นบุญมากเราจะได้ไม่ต้องคิดไปอีก1 ปี
จริงเหรอ
จริงๆชัวร์
ชัวร์แล้วนะ โอเค
เรามั่นใจ นิกสามารถใหญ่ได้นะของชิ้นเนี้ยเพราะว่ามันใกล้กับ anniversary ของนิกกับพี่ปายด้วย
โอ้ย
จริงๆแล้ว
โน้ตคะปกติเวลาวันวาเลนไทน์ทำอะไรให้เนบ้าง
เนจะชอบลืมวันลืมคืนที่น่ากลัวของเนคืออะไรรู้ป่ะมันจะชอบเอาอะไรมาให้เราก่อนวันวาเลนไทน์จะมีปีนึงอ่ะเนมันเอาแบบกุหลาบแบบใหญ่มากๆอ่ะมาให้จากปากคลองตลาดพอก่อนวันวาเลนไทน์ใช่ป่ะกุหลาบมันจะไม่แพงเว้ย
เออ
มันจะราคาแบบปกติแต่พอวันวาเลนไทน์ปุ๊บอ่ะมันจะแพงแล้วตอนนั้นเราต้องซื้อแบบแพงแล้วอ่ะนึกออกป่ะเนอย่าทำอย่างนี้กดดัน
มันจะแพง ที่ใหญ่กว่า เคยซื้ออะไรที่ผ่านมาให้เนบ้าง
เคยมีอันใหญ่อันหนึ่งก็คือทำช็อกโกแลตให้เลย
ทำเองเลยเหรอ
ก็หาวิธีในเน็ตแล้วแหละเป็นรูปหัวใจ
ต้องบอกนะคะว่านนท์เนี่ยเขาเป็นคนแบบละเอียดมากๆแล้วเขาก็เป็นคนแบบชอบประดิษฐ์เขาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยโดยมากนี่ก็จะมีแบบซื้อดอกไม้ให้ทุกปียังไงก็ต้องมีดอกไม้ซึ่งมันเป็นอะไรที่
ชอบคราฟ อ่า
impress มากเพราะว่าเรารู้สึกว่านิกไม่ใช่คนละเอียดแต่นิกก็ทำให้
<laughs> ไม่ได้เป็นคนละเอียดเป็นวันวาเลนไทน์
จริงๆเราไม่เคยซื้ออะไรให้นิกเลยในวันวาเลนไทน์เราจะให้วันอื่นแบบของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ยซึ่งมันจะเป็นของใหญ่กว่า
อ่าโอเค อ่า นี่วันนี้ก็ยากสำหรับพี่ปายเพราะว่าจะเป็นครั้งแรก
ยากมาก เราก็นิกเป็นคนเรื่องมากด้วยอะนนท์
<laughs> มันเป็นคนแต่งตัวเยอะป่ะปกติ
มันเป็นคนแต่งตัวไม่เยอะแต่มันเป็นคนแบบ detail มากเช่นแบบเสื้อนี้มันแบบหนาเกินไปเสื้อนี้มันใส่ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยและโนตคิดว่าจะซื้ออะไรให้เนคะ
อ่า เราอยากได้อะไรที่แบบไม่ใช่เสื้อผ้าน่าจะเป็นพวกแบบแกจเจ็ตอะไรอย่างเงี้ยเราเนี่ยก็อาจจะช่วยปายมากไม่ค่อยได้เพราะว่าเรากับนิกเนี่ยแต่งตัวคนละโหมดเลยอะเราเดินเข้าร้านเนี้ยเราก็คือแบบมันแบบธรรมดาจังเลยอะมันธรรมดาจังเลยอะเฮ้ยปายเราว่าอันเนี้ยเหมาะกับเนเว้ย
คนละแบบ อันนี้คืออะไรอะ
เพราะเธอสามารถ
เมื่อไม่กี่วันพี่เนเพิ่งมาค่ะ <laughs> ใช่
อ๋อ
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเนเพิ่งมา
แปลว่าเนอยากได้
ยังไงเขาก็ต้องอยากได้
โอเคอันนี้มันคืออะไรนะคะ
คือเครื่องปริ้นลาย tattoo ค่ะตอนนี้เป็นของเกาหลีค่ะของ LG
ซึ่งมันสามารถปริ้นไปบนเนื้อเราได้เลยใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
แล้วเราวาดเองได้ปะวาดลายเองได้เลยเหรอ
โอ้
ว่างแล้วก็รูดจนกว่าจะหมดไฟสีเขียว แค่นี้เองค่ะ
เอ้
เฮ้ย
ยน่ารัก
เชี่ย
คิ้วคิ้วคิ้ว
แล้วมันลบได้ปะ
ได้ค่ะแล้วน้ำก็หลุดแล้วค่ะลูกค้าเพราะว่าเขาเป็นน้ำหมึกเครื่องสำอาง
ได้
อันนี้แหละใช่ไหมอันนี้คือใช่เลยปริ้นบนอะไรได้บ้างอ่ะผ้าผิวอะไรได้หมดเลยเหรอ
ใช่
ปายมาลองไหม
โอเคมาเรามาลอง
เทส สรุปน่าจะต้องซื้อ2เครื่อง
เชี่ยน่ารักจัดเนชอบแน่นอน
แน่นอน
เคยมีอะไรที่ซื้อแล้วเนไม่ชอบบ้างวะ
ชอบมีอาการแบบว่าเหมือนไม่ชอบตอนแรกอะแล้วแป๊บนึงจะไปชอบทีหลังล่าสุดจะมีกางเกงตุ๊กตาแต่ตุ๊กตามันแบบไม่ใช่แบบที่เราชอบอะพอเขาเริ่มใส่แล้วแบบคนเริ่มชมกันเลยแบบชอบ มันจะ
เนะมันค่อนข้างมี identity ที่ค่อนข้างชัดว่าเขาชอบแบบไหนมีเทคนิคแนะนำสำหรับผู้ชายไหมคะเวลาซื้อของให้แฟน
ใช่ คือบางทีมันตาม seasonal ไปอย่างเดียวใช่ป่ะถ้ามันมีอะไรที่เกี่ยวกับ personal life เกี่ยวกับเขาอะเราว่ามันจะช่วยขึ้น
จะช่วยมากๆ
ไม่รู้อันนี้มุมเรานะแทนที่จะแบบต้องไปทุ่มซื้อดอกกุหลาบ100ดอกกับ1ดอกแล้วมันมีแบบการ์ดหรืออะไรบางอย่างที่เป็นแบบชื่อเขาหรือเป็นอะไรสำหรับปีนั้นๆอ่ะ
เยอะๆ
มันน่าจะ
ทำให้เขารู้สึก happy กว่า
ใช่แบบ relate กว่า
เพราะผู้หญิงนะคะเป็นเพศละเอียดอ่อน
น่ารักอ่ะมีตาด้วยอ่ะนนน่าจะมาเจออันนี้โทรไปบีบมาหน่อยดิแต่เราแกล้งโทรหาไปว่าเจอของขวัญที่เนน่าจะชอบ
แล้วคือ
น่ารักปะ
เข้ากับเนทที่สุด
โอ้ my god ฉันจะซื้ออันนี้ให้ฉันเองและเขา
ครับ
มีเรื่องแล้วอ่ะคุณธนิกเขาแอบส่งซิกมาว่าเนะมีสิ่งที่เนะกรี๊ด
เอาชิบหายแล้ว
<laughs> แต่เรากำลังซื้อ
เราปักหลักอันนี้ไปเรียบร้อยแล้วเย้
ได้แล้ว
เธอหาซื้อของขวัญให้เรายังอ่ะถ้าเธอยังอ่ะเรามีของที่อยากได้อ้าวซื้อแล้วเหรอ
เงา
อ๋อเขาบอกเขามีของดีให้เราแน่นอน ที่รักเรามีของจะให้หลับตาก่อนจ้าดา เฮ้ยน่ารักโคตรอันนี้ของเราเราจะใส่คู่กับเธอ
ตัวเองอยากได้ด้วยนี่เอง
ไม่ชอบหรอ
เนี่ยเราไม่อันนี้มัน
หรอเพราะนชอบอันนี้
ชอบนี้
ผัวกูอยากได้แบบกูเดะค่ะเอางี้ถ้าเขามีสีชมพูเราใส่คู่กันโอเค
โอเค
แต่ถ้าไม่มีเธอก็ไม่ต้องเอาเพราะเรามีของขวัญหนึ่งที่เจ๋งกว่านี้อีก
โอเคเราซื้อนี้ให้เธอเพราะเธออยากได้ไหม
เฮ้ยน่า
เอา
เพราะว่าเราอ่ะกูไม่ได้ใส่เมียกูต้องได้ใส่นึกออกว่ากูได้เห็นด้วยได้ดูด้วยได้มองด้วย
ไปกับโน้ตสนุกปะ
8 ใช่ครับ
สนุกเพราะว่านนท์แบบมีทริคในการเลือกของให้สาวๆเขา
5G 28 ครับ
detail มากๆเว้ยเขาบอกว่าเขาเลือกของให้นิกยากมากเพราะว่าสไตล์เขากับสไตล์ธนิกแยกกันโดยสิ้นเชิงนนท์บอกว่าเราไม่รู้จะซื้ออะไรเลยอะเพราะว่ามันแบบเรียบมากๆ
44
ไหนๆเราก็เป็นคนเฮี้ยอยู่แล้วแอบกระซิบมึงอยากได้อะไรก่อน
จริงๆกูอยากได้น้ำหอม แต่ว่าน้ำหอมเลอลาโบ
น้ำหอมอะไร หรอ เช็คอีกอย่างนะคะสาวๆถ้ามึงเป็นเพื่อนกันแล้วแฟนเป็นเพื่อนกันรู้จักกันหมดอ่ะกระซิบค่ะ
ใช่เพราะว่าเราจะได้สิ่งที่เราอยากได้ค่ะ
กระซิบ ใช่ค่ะ
มึงต้องเชื่อเรื่องแล้วแหละ
บ๊ายบายนะขอบคุณมากเลยที่แวะมาซื้อของให้เรา อ่ะปะเราไปตาเธอตะกี้แอบกระซิบมาน้ำหอมไปก็หมดพอดีโอ้โอ
ตาเรา โอ้โอ้น้ำหอมที่นี่มีไหม
ไปดู มี
ไปซื้อน้ำหอมให้เป็นเงินสดด้วยให้ดีไหม
ดีดีบอกนดบ้างดิ
<laughs>
อันนี้เอาที่ดังๆมาสัก3กลิ่นหน่อยได้ไหมคะนี่กลิ่นเหมือนอะไรนะ ไอ้เหี้ยกลิ่นเหมือนคอพี่ปายจริงๆ
หลังจากที่ลองมาประมาณ4กลิ่นเรา
ก็ซื้อกลิ่นคอเก่าพี่ปายนั่นแหละ
กลิ่นคอพี่ปาย
ฟังแล้วกูรู้สึก
Another 13 เอานี้แล้วกันครับไซส์นี้เลยได้ครับ
เอากล่องใหญ่ๆนะคะเพราะเดี๋ยวเขาใส่เงินสดไปอีกให้แฟนเขา
customize ชื่อพี่ปายใส่ลงไปได้
เฮ้ย Satanic Love ปายดิ My one and only ปายดีปะ ขนหัวลุกเหรอจริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะไม่ให้ซื้อน้ำหอมไปกันไม่รู้ปะเพราะฉะนั้นนะปายต้องคืนเงิน
เขาบอกว่ามันจะเลิกกันใช่ไหม ปายต้องคืนเงินมา10 บาทพอ
เราคิดแล้วนะคะว่าเราอยากซื้ออะไรที่นิกน่าจะได้ใช้ เช่นแว่น เพราะว่าปกตินิกอะจะชอบขโมยแว่นเราไปใส่ทุกอันเลยรุ่นไหนที่แบบตีกอล์ฟได้บ้าง
ตีกอล์ฟนี่มันคือแว่นมันต้องจำเป็นอยู่แล้วใช่ป่ะ
มันจำเป็นมากโนตแต่ว่ามันจะแล้วแต่สีไง สีเลนส์มีผลกับการมองยากโนตใส่ให้ดูหน่อยดิ
อ่า ได้
โนตใส่ให้ดูหน่อย
มา รถที่ตีกอล์ฟก็ไม่ค่อยเป็นแต่ว่าแอปแอทำเป็นอันนี้เหมาะกับปาย <laughs> หน้าผู้ชายนะครับ
ก็หล่อ
ก็เท่ดีนะ
ก็หลอกนะ
คันนี้มันจะเป็นคนทรงหน้าเขาจะไอ้นี่กว่าเรานะตอบกว่าเรา
ใกล้เคียงใกล้เคียง
หรอ
อันนี้ดีกว่าปะวะ
ถ้าเป็นเราเราจะชอบอันนี้มากกว่า
ดูเคร่งขรึม
ใส่ขับรถแล้วก็เดินมากินบรันช์
คือตอนนี้มันเกิดเรื่องแล้วนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าซื้อตัวแรกลด20ซื้อตัวที่2ลด40
ต้องสองอันแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอันนี้แว่นสายตาแล้วป่ะ
คือนิกอะเขาเป็นคนชอบใส่แว่นทรงเนี้ยมากๆแต่ล่าสุดอะเลนส์มันแตกเว้ย
อ๋อโอเค
แล้วเราควรซื้อให้เขาเว้ย
เราไม่เคยใส่แว่นอะไรอย่างนี้เลยอ่ะไม่คุ้นลุกตัวเองมากๆเลยอ่ะ
อันนี้เบาด้วยนะ
เออใช่ใช่อันนี้รู้สึกว่าเบา
รู้สึกว่าอันนี้มันเบาเนี่ยเราต้องให้โนตเนี่ยเพราะว่าโนตเป็นคนละเอียด
เป็นแฟนกับพี่ปายมันดีจริงๆได้สองชิ้นไม่พอยังเลือกและรายละเอียดครบถ้วนมากๆ
เฮ้ยเท่ากันเลย
11,800 ขอการพวกเราจับมือครับ
คือเราบอกไว้ว่าถ้าแฟนไม่ชอบขอเอามาเปลี่ยนด้วย
ฉลาดมากนี่เป็นทริคในการซื้อของให้แฟนที่ดีที่สุดฉลาดมากปายขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับวันนี้ที่ให้ทริคนี้
ได้แล้วค่ะ
เรียบร้อย
ได้แล้วถ้าเขาไม่ชอบเอามาเปลี่ยน ให้เขาเลือกขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ
อีกอันนึงเป็น
ขอบคุณครับ
แกะ
อันที่นิกทำพัง
อ๋อไม่อันนั้นคือแค่เปลี่ยนเลนส์ก็ได้แล้ว
ไม่ได้เพราะมันไม่เหมือนกันนะแต่บีใส่แล้วบีหล่อเวลาบีไป
โอเค
ไหนใส่ให้ดูหน่อยใส่แล้วหลอดเป็นไง
อ๋
อ๋อ
เฮ้ยเห็นป่ะ
อ
มึงเลือกยากมากนะกูต้องให้โนตช่วยใส่ทุกอันเลยหรือวะ
เฮ้ยกูสงสารมึงจังเพราะว่านนท์หน้าสั้นมาก
ใส่
ใช่เมื่อกี้พยายามพูดแล้วเราว่าหน้าเราอ่ะต้องได้รับการอะไรบ้างแล้วให้มันแบบว่ากระชับขึ้นเหมือนของเขา
ว้า
เยโดเฮ้ยขอลายเซ็นหน่อยดิเฮ้ยอันนี้ดีว่ะ
วดี
เฮ้ย Another ที The best wife ป่ะ
ใช่ ช ปะ ไม่รู้ว่าเธอนิกรู้ได้ไงดีๆเนาะ
มีคนมากระซิบ
คลายกันสิ
ไม่แต่ว่าจริงๆในกล่องอ่ะจะมีอีก 20,000 อยู่ในนั้นนะ
จริงเหรอ
โอ้มันเป็นอลังการงานสร้างเงี้ย
หลับตาก่อน
หลับตาก่อน
ใช่น่ะโห
มันคือใช้งานแบบนี้เหรอ
เฮ้ยน่ารัก
โคตรเป็นนดเลย
โคตรน็อต
เฮ้ย
ใช่ ดาดา
เฮ้ย
มันยังไม่พอแค่นั้นนะ
น่ารักน่ารัก
เฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอ
เป็นเสื้อแบบผู้ชายแต่กระโปรงผู้หญิง
เฮ้ย
เท่
ได้ว่ะ
ใส่ด้วยกัน
โอ้โห total look
เป็นไงให้10 เต็ม 10ปะ
100 เต็ม 10
ขอบคุณค่ะเธอซื้อได้เราอะหวังว่ามันจะดีนะไป
อยู่นี่อยู่นี่
มึงชอบแน่ๆ
มันจะเป็นสิ่งที่เธอไม่ต้องไปเจ็บตัวสักเพราะว่ามันคือเครื่องปริ้น
แล้วเนะวาดเองเข้าไปในเครื่องปริ้นนี้ได้ด้วยแล้วมันก็จะปริ้นได้บนผ้าได้บนทุกอย่างเลย
ใช่ จะมาแล้วเรามีรอยสักคู่กันก่อนแล้ว
เธอมีแทททู
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
โอเค
วันนี้
ยังไม่จบเราจะพาหนุ่มๆไปที่อื่นก่อน
เรามี
เรามีเซอร์ไพรส์ให้หนุ่มๆมากกว่านี้แต่ถ้าอยากรู้ว่าที่ไหนตามเรามา
Let's go
Let's go
ที่ต่อไปเรามีเซอร์ไพรส์ให้หนุ่มๆ เราจะพาแฟนๆ พวกเราไปฉีดหน้า
เป็นครั้งแรกแบบบังคับ
เซอร์ไพรส์นี้มึงเป็นคนคิดนะท่านนี้ไปเป็น
ครับ
กำลังงงไง
คนคิดนะ
นดพร้อมเพราะอะไรรู้ป่ะ
โดนบังคับบ่อย
เราชินชาแล้ว
และแล้วจะพาไปที่ไหนไม่ได้
ถูกเพราะว่ามันคือบ้านหลังที่สองของเรานะคะ
มาค่ะ
เรียนเชิญค่ะผู้ชาย
เฮ้ย เพื่อนหนูอะค่ะเขามีความกังวลว่าอยากมีใบหน้าที่คมขึ้น
คือปัญหาของผู้ชายอ่ะอธิบายไม่ได้ว่าอยากได้อะไรผู้หญิงอ่ะเรารู้ว่าหนูรู้สึกว่าช่วงนี้ตรงนี้หนูไม่ดีค่ะผู้ชายอ่ะดูไม่ค่อยออกอะค่ะปกติหน้าผู้ชายมันควรจะต้องเป็นยังไง
ในลักษณะของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันเนาะแต่ว่าเขาก็จะมีแบบ pattern คร่าวๆครับผู้ชายก็จะดูแบบ look masculine หน่อยก็คือหน้าคมๆโหนกแก้มเด่นๆ jawline คมๆผู้หญิงก็จะดูอ่อนหวานเป็น feminine หน่อยหน้าละมุนละมุน
เขากลัวบอกว่ากลัวทำออกไปแล้วคนจะคิดว่ามันเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่นะ
ผู้ชายส่วนมากมักจะทำไม่เยอะแต่ในลักษณะที่ทำจะเป็นจุดตำแหน่งที่เฉพาะมากกว่า
อ๋อจะไม่เหมือนผู้หญิงจะกระจายทำทั่ว
อย่างธนิกนี่วันนี้หมออยากทำอะไรให้คะ
ครับผม โอเคถ้าอยากโหนกแก้มสวยๆนะครับในการฉีดบริเวณด้านข้างฉีดฟิลเลอร์ตรงนี้ก็ทำได้หรือถ้าสมมติอยากให้ jawline เด่นๆหรือว่าความกระชับของใบหน้าก็ทำตัว
เขาอยากให้จอลายเด่นๆ
Sculptra เพื่อทำให้ลักษณะของใบหน้าดูกระชับขึ้น
งั้นแสดงว่าธนิกทำสกัปตรา
ค่ะ
ก็จะหล่อขึ้นมากเลยฮะ
เดี๋ยวให้คุณหมอดูนกทำอะไรดี
แต่นจอลายชัดอยู่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าจอลายแต่หน้าใหญ่
jawline มีอยากให้ชัดอีกก็สามารถเสริม Sculptra เข้าไปเพื่อความกระชับมากกว่าเดิมได้ครับ
อืมเพราะเรารู้สึกว่ามันยังมีพื้นที่เหลือ
แล้วโบท็อกตรงเนี้ยต้องเริ่มยังกัดดิกัด
เดี๋ยวต้องโบท็อกแล้วเนี่ย
ในส่วนมากผู้ชายมักจะไม่ค่อยฉีดโบท็อกซ์ตรงนี้เพราะว่าต้องการความคมของขอบกรอบหน้าไว้
ฉีดรีจูรันให้นนท์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับหน้าจะได้ใสๆ
พี่ปายทำอะไรไหมคะวันนี้หรือให้ยกให้หนุ่มๆแน่นไปหมดแล้วพอแล้ววันนี้พา
ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะตอนนี้
เออใช่เป็นนาทีของพวกเราบ้าง
ผู้ชายมาสวยหล่อพอ เดี๋ยวเราค่อยแอบมากันเอง
เพราะว่าปกติเราแอบมาอยู่แล้วเพราะหมอเพชรเป็นบ้านหลังที่สองของเรา
พอเวลาเรามามัน3-4 ชั่วโมงแม่ออนก็มาใครก็ตามมาโอเคปะ
จัดใหญ่
แต่ถ้าสมมติเราฉีดตัวโบท็อกซ์กรามมันก็จะไม่ได้แต่หน้ามันจะ
ได้
อืม
เล็กลง
อ๋อ
ได้ไหมครับ
เอ็มห้อง VIP เธอ
มันจะมีตรงนี้ปูดๆหน่อย
อืมครับ
ครับนะครับ ปล่อยจ้ะแต่ครับเห็นไหมฮะตรงนี้มันอยู่
อืม
เอาไหมกระจกอะ
ตรงกลางแต่ว่าข้างล่างอ่ะดี
จกเมิร์ดไหม
อ่า
ครับคือลงมาก็เป็นลักษณะของการฉีดโบท็อกซ์ที่ดีครับคือเราจะฉีดเฉพาะมุมล่าง
อ่าโอเค
เพราะถ้าฉีดมุมนี้มันจะกลายเป็นแก้มต่อ
แล้วก็จริง
ครับคุณนนท์นะครับก็ทำ Sculptra นะครับในบริเวณขมับนะครับบริเวณสันแก้มนะครับโหนกแก้มแล้วก็บริเวณหน้าหูนะครับเพื่อให้เกิดการ lifting ได้มากที่สุดนะครับ
หน้ายกเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าโอเคเบื้องต้นก็เคยลักษณะของการทำกระชับมาบ้างนะครับอันนี้ก็เหมือนทำเสริมเพิ่มให้ความกระชับเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผม่
ไม เพราะว่าโน้ตเขาเห็นเลยนะคะว่า ยกแบบทันที
ใบหน้าแตกต่างกันชัดเจนนะอันนี้จะเป็นขี้ผึ้งนะครับเพื่อให้การนวดนั้นลื่นหน่อยนึงไม่งั้นถ้าสมมติว่าเราลูดไปในผิวที่แห้งอาจจะทำให้เกิดผิวถลอกได้ครับการนวดนะครับนวดในออกนอกนะครับจะม
อ่ะ
โหหมอเพชรนวดสีบายมาก
เขาเรียกว่า rule of five
หมอนวดเลย
ผ่อนคลายนอนเหมือนนอนผ่อนคลาย
นวดผ่อนคลายแล้วตอนนี้
ตรงล่างมันจะได้ความ firm ประมาณนั้นครับ
แต่น่าจะดูใหญ่ขึ้นไหมคะหมอ
การฉีด jawline ก็คือการทำให้บั้งตรงนี้มันกว้างขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเยอะมากๆนะหมายถึงว่าปริมาณประมาณซีซีครึ่ง
คือ ที่ผมกลัวคือผมกลัวแบบมันเปลี่ยนไป
อ๋อน่าจะไม่กว้างน่าจะไม่กว้างขึ้นครับลักษณะของมันคือจะมีขอบตรงนี้เยอะขึ้นว่าลองยิ้มนะครับเพราะมันจะมีพวก fine line ตรงนี้เยอะเห็นไหมครับ
ใช่สครับต้าไปก่อน
ดังนั้นถ้าสมมติ Sculptra ช่วยได้มันช่วยอย่างนี้
คิดเหมือนกันว่าจะต้อง ยกก่อนแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่พอก็ค่อยมาเติม
ใช่
ถ้ารู้สึกว่าการ
เวลายิ้มเออ
lifting ตรงนี้ขึ้นแล้วมันโอเคขึ้นนะครับเนี่ยพวก fine line พวกนี้จะดีขึ้นด้วย
อ่า โอเคหล่อแน่นอน
โอเคครับผม เจ็บไหมครับ
ไม่รู้สึกครับ
ประมาณนี้แหละจะได้ไม่เกร็ง ตอนนี้ก็ฉีด Sculptra นะครับ1ขวดไปแล้วครับเรียบร้อยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับตอนนี้ก็จะเป็น lifting effect ของตัว Sculptra นะครับใบหน้าก็จะดูยกขึ้นมากขึ้นหลังจากนั้นตัว Sculptra ทำให้ใบหน้าดูแน่นกระชับมากขึ้นผลลัพธ์จะเห็นประมาณ 2-3 สัปดาห์เป็นต้นไปนะครับสูงสุดประมาณ
อืม
2-3 เดือนได้เลยครับ
ได้
ตัวที่เราใช้เป็นตัวนี้ครับ Restylane Skin Booster Vital Light ครับสำหรับเติมใต้ตานะครับ
อ่า โอเคค่ะ
แกะกล่องต่อหน้าเท่านั้นกล่องใหม่ครับ
ที่นี่กล่องใหม่เท่านั้น
แชร์
ครับไม่ตอนนี้โอเคแล้วครับมันไม่เจ็บ
นิดๆให้พอดูแบบตาอิ่มๆเต็มหน่อย โอ้ขึ้นเยอะเหมือนกันนะ
เฮ้ย ตาไม่เหนื่อยเลยอะธรรมชาติมากๆเห็นปะ
เฮ้ย หล่อโคตร
ว้าว
บริการวันวาเลนไทน์ค่ะ
บริการว้าวมีน่ารักจิตริดเลยอะ โอ้โหตรงนั้นเลย
ตรงนั้นเลยเหรอ
โอ้
ไหนไหนผู้ชายก็ทำแล้วนะคะ
ไอ้นี่น่าเล็กเลยอะ
เราก็ต้องสวยบ้าง
น่าเล็กเลยอะ
มิววิ่ง